พี่โอเพิ่งกลับจากชมภาพยนตร์เรื่อง Companion นะครับจากการจัดของ Warner ที่ M Quartier ดูระบบ IMAX ด้วยเรื่องนี้หนังจริงจะเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 29 นี้เป็นต้นไปนะครับ ดูล่วงหน้าตั้ง 6-7 วัน แล้วพี่โอก็ต้องรีบมาทำคลิปความรู้สึกหลังชมว่ามันสนุกมากสนุกจริง ๆ มันสนุกเกินคาดเดา ถ้าเราเห็นในตัวอย่างตัวอย่างมันจะ spoil ออกมาเล็กน้อยใช่ไหมครับว่าผู้หญิงที่มาเจอผู้ชายแบบหลงรักผู้ชายมาก แล้วก็ไปทำอะไรกับเขาแล้วทีเนี้ยมันก็มีฉากหนึ่งที่เธอเหลือกตาอย่างเงี้ยอย่างรูปนี้นะครับเราก็สงสัยแล้วว่าเป็นอะไร แต่ว่าในตัวอย่างไม่บอกเพราะฉะนั้นพี่โอก็จะไม่ spoil บอกแค่ว่ามันเกินคาดเดา แล้วยิ่งดูในระบบ IMAX นะ ทั้งภาพทั้งเสียง มันกระหึ่มมันเร้าใจแล้วมันตื่นเต้นน่าดูตลอดเวลานางเอกโซฟีแทชเชอร์นะครับ ก็สวยงามหยดย้อยน่ารักแม้แต่ในยามตาเหลือก ส่วนพระเอกแจ็คเควสก็ดูเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์น่าคบหาน่าไว้วางใจนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีกลุ่มเพื่อนๆ นักแสดงสมทบอีกมากมายที่สร้างความประหลาดใจ มันเป็นหนังที่ดูสนุกใหม่แปลกแหวกแนวนะครับ เป็นผลงานแรกของผู้กำกับดรูแฮนค็อกหนังมีความยาวอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง 37 นาที เป็นประเภท Dark Comedy แล้วก็ Psychological Thriller ก็คือเป็นตลกร้ายและระทึกขวัญปั่นประสาท สนุกจริงๆ พี่โอต้องมีซ้ำอีกอย่างน้อย 2 รอบแน่นอนครับ